ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาญาโยามพุทธบริษัทวันนี้ยังเป็นวันที่23กรกฎาคม2527เป็นตอนที่สาสำหรับวันนี้การบันทึกแล้วก็การบันทึกนี้อย่าลืมว่าผมยังอยู่ในการป่วยไข้ไม่สมบายอยู่มาก ตอนเช้าหมอมาให้น้ำเกลือหมอเขาก็หาว่าผมไม่พักผมก็ต้องทนให้หมอดุแล้วผมก็ไม่พักจริงๆเพราะผมเองไม่ไว้ใจในชีวิตไม่ทราบว่าชีวิตนี้มันจะตายเมื่อไหร่ก่อนจะตายก็เล่าความเป็นมาสู่กันฟังเสียก่อน ว่าประเดี๋ยวเวลาผมตายคนนั้นเขียนประวัติคนนี้เขียนประวัติมันก็อาจจะเขียนไม่ค่อยถูกไอ้ความกระจุงก็จิงก็จิงจิงเขียนมาก็จะเกิดเป็นการขัดแย้งกันความจริงผมเองผมก็รู้ประวัติผมไม่หมดเหมือนกันมันจําไม่ได้ครับเรื่องมานานันนอนมาแล้วไอ้เวลาการผ่านมาถึงเจ็ดสิบปี คงจำอะไรไม่ได้ดีบางอย่างน่าจะจำได้ก็จำไม่ได้เอาคุยกันต่อไปกระรองความว่าอารมณ์ที่ท่านฝึกได้แล้วขอเตือนไว้นิดหนึ่งยังไงยังไงแล้วก็หนีนรกกันบรรดาญาโยามพทุทธบริษัทก็เช่นเดียวกันมันจะหนีพ้นหรือไม่พ้นพยายามวิ่งหนีเข้าไว้ก็แล้วกันอันดับแรกอย่าประมาทในชีวิต คิดว่าชีวิตนี้มันจะต้องตายยังไงยังไงเราก็ตายกันแน่ในการอนสองก่อนจอะาตายยึดพระพุทธจเจ้าพราะธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึง่งเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตัดว่าคนนึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวไม่เคยทำาบามกุศลอย่างอื่นตายแล้วไปสวรรค์นับไม่ถ้วนอย่างน้อยที่สุด,ดับเพิงเข้สวรรค์ก,ก่อนก็ยังจะดี ต่อไปเปพรมเปนิพพานนั่นก็ว่ากันทีหลังก็ได้ยศสวรรค์เป็นเป้าหมายไว้ก่อนการที่จะไปสวรรค์ได้จริงจังมั่นคงจะไม่ลงอบายภูมิก็คือทรงสินห้าบริสุทธิ์ <c oughs> สินหานะ้าในจริงๆผมคิดว่าควรจะเป็นบวกกับกำมบทสิบถ้าเป็นสินห้าจริงๆยังจะสร้างความประเทือนใจแก่บุคคลอื่น ในอันดับหลังตั้งใจไว้เพื่อนิพพานโดยเฉพาะการตั้งใจไว้เพื่อนิพพานนี่ผมเคยถามหลวงพ่อวัดปากน้ำประสิทธิ์เจริญเรียกว่าหลวงพ่อสดกันแล้วกันเวลานั้นผมไปหาท่านท่านยังไม่ได้เป็นพระครูยังยังไม่ได้เป็นพระเจ้าคุณเมื่อท่านเป็นแล้วท่านก็นบอกว่าเขาหัวโขนมาตั้งให้มาสมให้แต่ฉันจะไม่เต้นไปตามจังหวะของโขน ฉันจะเต้นตามปกติฉันตามเดิมพระองค์นี่น่ารักมากผมนับถือมากท่า <c> น <oughs> เคยบอกว่าคนอย่าหวังนิพพานผมก็าถามว่าคนอย่างกับผมจะไปนิพพานเขาได้หรือครับท่านก็บอกว่าเราตั้งใจไปก่อนเมื่อคนขึ้นยอดไม้เธอเธอทืนต้นไม้ตั้งใจว่าเราจะขึ้นให้สุดยอด ถ้าบังเอิญเราตั้งใจขึ้นสุดยอดแรงมันไปไม่ถึงมันก็ไม่ต้องไปถึงกิ่งใดกิ่งหนึ่งเป็นที่พักจนได้เ้าถ้าเราตั้งใจต่ําดีไม่ดีมันขึ้นไม่ถึงเลยท่านบอกว่าหวังนิพายนก็เช่นเดียวกันถ้ากําลังอย่างอ่อนมันก็ไปค้างที่สวรรค์ได้กําลังอย่างกลางมีอย่างกลางแล้วก็ไปค้างที่พรหม ถ้าเราเกิดจิตมนิยมมนุษย์ส์โลกเทวโลกเราพรมโลกเราร่างกายม่นิยมร่างกายในความจริงใจเราก็ไปนิพพานคติของพ่อสดนี่ดีมากเขบรรดาท่านพุทธบริษัทแล้ญาติโยมนันหลายพยายามปฏิบัติทำตามไม่ถออท่านตัวท่านตายแต่ความดีของท่านยังไม่ตาย <c oughs> ผมยอมรับนับถือองค์นี้ ว่าท่านมีความดีจริงๆวิชาความรู้นี่ผมก็เรียนกับท่านไปเยอะที่นํามาใช้นี่ก็เอาท่านมาใช้เยอะเหมือนกันว่าท่านก็บอกว่าเป็นของพระพุทธเจา้าทำไมผมไม่ใช่ของท่านก็ตีท่านค้นคว้า,ามาเป็นพระองค์แรกที่ทําให้คนมีความเข้าใจเรื่องสวรรค์นรกในชัดแจ้งจแจ่มใสด้านิพพานด้วยแต่ก็น่าแปลก หลวงพ่อสดกับผมก็คล้ายคลึงอยู่อย่างถูกด่าแหลกเหมือนกันดา่าท่านเท่าไรท่านก็ยิ้มตลอดเวลาผมก็เลยจำยิ้มของท่านมาแต่ก็เขาได้โปรดจะมาดา่าต่อหน้าเขาแล้วกันไม,ไ,ไม่แน่ไม่แน่ใจจะยิ้มออกือไม่ออกถ้าดา่ารับหลังด่าไปเถะดใดไงก็ด่าไปอย่าเข้ามาดา่าใกล้ๆด่าใกล้ๆไม่ได้ยินไม่เป็นไร ถ้าไดาให้ได้ยินผมประกาศแล้วนี่ว่าผมไม่ใช่พระอรหันต์ผมไม่ใช่พระอนาคามีผมไม่ใช่พระอริยะผมไม่ใช่พระปรสงชานผมมีคติอย่างเดียวว่าบวชต้องการนิพพานจะไปได้หรือไม่ได้ก็ช่างจะไปได้ก็ต้องการจะไปยังไม่ได้ก็ต้องการว่าใจมันต้องการมาตั้งแต่กําเนิดเสร็จแล้วก็อยากจะไป ชาตินี้ไปไม่ได้ชาติหน้าก็ไปได้ชาติหน้าไปไม่ได้ชาตินั้นก็ไปได้ก็กที่เวลาเราเกิดมาเพื่อแก่กว่าจะแก่ถึงเจ็ดสิบปีมันใช้เวลานานมากมันก็ยังแก่มาได้เรื่องนิพพานถ้าเราไม่ทอถอยทําไมจะไปไม่ได้ใครก็จะหาว่าเราไปยังไงก็ช่างเราปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าก็แล้วกันพระพุทธเจ้าสอนคนในทุกคนไปนิพพาน แล้วก็ต้องการปฏิพันธ์อย่างพุทธเจ้าท่านบอกท่านบอกธรรมะของท่านให้เลือกปฏิบัติที่เห็นว่าควรปฏิบัติไม่ใช่ยกว่าทั้งกะบ,บีไม่ใช่นันมาซือเล่มใหญ่ๆมาก็ทําอย่างนั้นทุกถ้อยคำไม,ไม่ไม่มีผลและขอบรรดาทแานพุทธศาสนิกนชนและเพื่อนบิณฑษ์สมันเนรจงอย่าทําตนเป็นเป็นเถนใบลานเปล่า คือไปที่ไหนก็คุยฉันเรียนจบนั่นฉันเรียนทึงนี่ฉันเรียนทึงโนนไอแค่เรียนเนี่ยมันไม่มีผลหรอกมันต้องปฏิบัติก็คนที่เขาไม่เรียนเลยเขาปฏิปนิพนธนได้ตังเยอะอย่างสมัยพระพุทธเจ้าตาสีตาสามาจากไหนก็ไม่รู้ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยแม้แต่พระพุทธเจ้าฟังเทศจบเดียวเขามีความเข้าใจบรรลุมรรคผลเป็นพระอาหารหันต ้อมปริศมิทายานและตอนนี้ความรู้พุทธศาสนาทุกอย่างเขาเข้าใจหมดนี่ความรู้จริงๆมันมาจากผลการปฏิบัติไม่ใช่การเรียนหนังสือโดยเฉพาะ <c oughs> ที่เรียนหนังสือโดยเฉพาะประกาศตนว่าเป็นผู้นำความดีไปให้แบกความดีไปให้แต่ในที่สุดตัวเองเละเทะเลือกไม่ไหวนับไม่ถวน ก็ลงความว่าอย่าประมาทคนที่เขาเรียนรู้มากเขาดีก็มีเขาปฏิบัติจริงก็มีคนที่เรียนรู้มากไม่เอาไหนก็มีคนที่เรียนรู้น้อยมีความปฏิบัติจริงเขาถึงขั้นสูงสุดก็มีคนที่ไม่เรียนรู้อะไรเลยโลกเขามาปฏิบัติเฉยๆในผลสูงสุดก็มีกรวงความความดีหรือความชั่วมันอยู่ที่ตัวปฏิบัติ ฉะนั้นขอบรรดาทั้งบริษัทถ้าเรายังไม่ตายก็จงใหญ่ช่วยกันทําบ้านเมืองให้วุ่นวาย <c oughs> ช่วยกันทําบ้านเมืองให้แบบมีแต่ความสุขอีนหนึ่งคิดว่าชีวิตนี้มันต้องตายก่อนจะตายจากความเป็นคนเราต้องเป็นคนดีตายเป็นผีจะได้เป็นผีดี <c oughs> เป็นผีเทวดาเป็นผีพรหมและเป็นผีนิพพาน หลังจากนั้นยึดความยึดความดีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้วก็ปฏิบัติตนหนึ่งไม่ใจร้ายมีใจเมตตาปราณีไม่ฆ่าใครไม่ทำร้ายใคร <c oughs> ไม่ลักไม่ขโมยไม่ยยดยังไม่คดยโกงทรัพย์สมบัติของใครไม่แย่งคนรักของใครซื่อสัตย์สุจริตต่อคู่ครองในด้างกาย ด้านวาจาไม่พูดความไม่จริงพูดแต่วาจารจริงไม่พูดคำหยาพูดแต่วาจาไพเราะไม่พูดยัยุโย,ยง,สงส่งเสริมเขาแตกเล่ากันหรือไม่นินทาเขาพูดแต่วาจารสร้างสรรค์ความสามคัคคีไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์วาจาใดาที่เป็นประโยชน์ตือกันทั้งสองฝ่ายเราพูดแล้วก็ไม่ดื่มสุรามีไร กำลังด้านใจไม่คิดจะลักขโมยอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครใจไม่คิดเลยไม่คิดจะมีค่าเก่งค่าประหาดประหารไขรทำความเห็นให้ถูกว่าอันใดสิ่งใดเป็นปัจจัยของความสุขกับเรารับกับเพื่อนรวมโลกเราจะทำอย่างนั้นแค่นี้บ้านเมืองจะมีความสุขไม่ต้องไป เรื่องการที่รักษาพุทธศาสนาเวลานี้มีข่าวครมครามครมคราม,รามก็บอกว่าจะกลัวคริสตเตียนจะมาแย่งดินแดนพุทธศาสนาไป <c oughs> เกรงว่าจะแย่งคนไปไม่ต้องกลัวกลัวทำไมคนของเราเราดีเข้าไปไม่ได้แต่เราจะกลายเป็นโจรปล้นตัวเองก็แล้วกัน ่นก็หมายความผมเห็นว่าวิชาความรู้ที่ผมสอนผูค้คริสเขาก็มาเรียนกันเยอะพวกอิสลามก็มาเรียนกันเยอะและก็ถ้าของเขาไม่มีของเรามีถ้าบรรดาเพื่อนบิลสู์สมเด็จทั้งหลายแต่ผมนั้นไม่สามารถนะผมก็ได้แต่ความรู้เป็ดๆแค่นี้แหละความสามารถยิ่งใหญ่จริงจังของผมไม่มี ถ้าทุกคนใช้หลักสูตรของวิชาสามและปัญญาหกไม่ใช้เป็นปกติสมหรับพระคารวนะาแต่ผมไม่ไปพูดเขี่ยวเข็นแบบนั้นหรอกพระก็ไม่ได้เขี่ยวเข็นแต่พูดตามความเป็นจริงเพราะถ้าเราจะอนุรักษ์พระพุทธศาสนาให้พระพุทธศาสนาคงอยู่จริงๆพุทธศาสนาจะคงอยู่ได้เพราะความเดิมใสของคน พราะชาวบ้านชาวเมืองมีความเข้าใจในพระพุทธศาสนามีความเรื่อมใสในพระสงฆ์พิสุสมรเณรในพระพุทธศาสนามีความเข้าใจแล้วตายแล้ว,ลวเกิดหรือไม่เกิดศู์หรือไม่ศูนย์นรกมีจริงไหมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสนรกมีจริงเราอย่าฝืนท่านหาทางแนะนำญาติโยมพุทธบริษัทให้เห็นนรกสวรรค์เป็นสุกายเห็นสิ่งต่างๆได้ด้วย ทิปจุกุยานในหลักสูวิชาสามให้เข้าใจว่าตายแล้วไม่สูญด้วยกำลังหขบป,ปุกเพนิวาสามุญ,ญาณคือระลึกชาติแค่นี้แหละขอรับเพื่อนพิสูจน์สมเนรพระพุทธศาสนาไม่ไปไหนท่านเห็นว่าท่านที่สอนเวลานี้นักเจริญกับสำนับกรรมฐานเยอะทุกแห่งเต็มด้วยความเจริญรุ่งเรือง แม้แต่อยู่ในป่าในเขาก็รุ่งเรืองเพราะว่าบรรดาญาโยมุทธบริษัทมีความเข้าใจตามความเป็นจริงเห็นจริงเห็นจังตามคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ท่านผู้นั้นเป็นเจ้าของถิ่นเป็นเจ้าของสํานักท่านมีความรู้ความสามารถในการแนะนำฉะนั้นคนจะไปหาท่านมาก ถ้าบรรดาพระสงฆ์ทุกท่านที่ท่านบอกว่าท่านจะช่วยการรักษาพุทธศาสนาให้ทรงอยู่ไม่มีใครไปแย่งคนไปจากพุทธศาสนาได้ก็ไม่ต้องไปทะเลาะก,กับเขาเพียงเอาหลักสมวิชาสามและพิญญาหกไม่ใช้พอแล้วเหลือแหละแม้แต่แค่ความรู้เป็ด อย่างผมได้มากระจุงก็จิงจะเป็นวิชาสามจริงก็ไม่ใช่จะเป็นอภิญญาก็ไม่ใช่อภิญญาไม่ใช่แน่แต่การเตรียมตัวอภิญญาอาจจะมีบ้างมีก็เป็นสเก็ตเศษเลยเลยถ้ายางงั้นการไปอเมริกาปีที่สองคือปี 27, พศ2 5 2 7ฝรั่งมาปฏิบัติทำได้กันเยอะคล่องแคล่วมาก ทางนี้ก็ต้องขอบใจดกเตอร์ปัญญานุตาไหลเป็นคนสอนกับคุณวีรัตคือพระวิรัติวัฒนสงเองเคยอยู่อเมริกามาหลายปีเป็นคนสอนเขาพูดภาษาฝรั่งได้ไอผมนั่นไม่ได้สักคำภาษาฝรั่งกินเขาก็ไม่เรียกว่าเจี๊ยะแต่เจี๊ยเะเขาเรียกได้ไม่รู้เขาพูดยังไงแล้วกินไม่ถูกก็ต้องใช้ภาษาใบกัน นี่เป็นเพราะหลังฝรั่งมันค่าก็ได้กันเยอะแยะคล่องตัวเขาสอนงันแค่สิบนาทีแล้วรึกชาติได้ทันทีนี่ด็อกเตอร์วิญญาณนุตตาไลเธอยังมีชีวิตอยู่ใครสงสัยก็ไปคุยกับเธอก็แล้วกันเธอเป็นคนสอนและเรื่องการรู้อะไรต่ออะไรเราพิสูจน์กันแล้วว่าหลังคนนั้นไม่รู้เรื่องถามแล้วก็ตอบถูกหมด ไอ้สิ่งที่ถูกไม่ใช่ถูกเฉพาะสิ่งที่เรามองไม่เห็นคือชาติก่อนเอาก็ชาตินี้ชาตินี้เวลานี้อะไรอยู่ที่ไหนเธอตอบได้ทันทีอันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์เึรื่องความรู้ <c oughs> แต่ความรู้นี่จะยืนยงคงทนได้นานไม่นานเพียงใดก็ขึ้นกับกําลังใจของเธอสําหรับผมเองผมก็ไม่ยืนยันเหมือนกันจะเผลอลุกนัลุกหรือเปล่าก็ไม่ทราบ <c oughs> วันนี้ช่วยไปนะเวลาหมดไปเกือบ20นาทีนีหมดไป17นาทีแล้วก็เลยจะขอบ่ายทิศเป็นบ้าสุดท้ายสำหรับหนังสือเล่มนี้อันนี้ให้เขาทำเป็นหนังสือด้วยนะแต่หนังสือนี่อย่าทำเล่มไม่โตอย่าบันทึกเป็นเสียงไว้เล่มแรสิบคัดเศษ ถ้าจบสิบคบเสเ็ตถือว่าหมดเรื่องกันทีเป็นเล่มหนึ่งเล่มแต่ยังไม่จบมันจะมีเรื่อยๆไปยิงกว่าผมยะเล่าเรื่องไปต้องถึงตอนทมพบเกิดน่น,อนถอยหลังลงไปแล้วก็ยังยา,ยาวต่อไปว่าหลังจากที่บันทึกและทำหนังสือน,นี้แล้วได้พบอะไรบ้างจะว่าต่อไปอีกถ้ามีแรงทั้งนี้ไม่แน่ ผมไม่ยืนยันเหมือนกันเพราะเวลานี้ผมพูดพุนนอนพูดมันจะพูดไปได้เท่าไรก็ไม่ทราบก็ขอบ้าต่อไปเรือเวลายาทสิบนาทีเสร็จเศษสิบนาที <c oughs> บ้าอีกสักคั่วเศรหนึ่งคั่วเศษนี้ก็เข้าไปคอนานาแล้วคือว่าขอบ้าเรื่องแผ่นดินไหวไอ้คำว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องพูดกันสั้นๆ แต่ความจริงต้นเหตุแห่งแผ่นดินไหวว่าแผ่นดินไหวเพราะอะไรเมื่อปีพศ .2526 เดือนพฤษภาคมอาศัยที่ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานที่จังหวัดอเมริกาขอโทษลอยจังหวัดเขาแล้วที่ประเทศอเมริกาเธอเดินทางมาศึกษาพระกรรมาฐานที่ประเทศไทยบ้าง ที่ยังไม่มาก็รับเทปบ้างหนังสือบ้างไปฝึกกันกำลังศรัทธาของเธอดีมากผมรับเงินของเธอทีไรกำลังใจก็เต้นตึกตึก,ตกทุกทีทั้ทงนี้เพาะอะไรเพราะทราบว่าทุกคนที่ไปประเทศอเมริกาต้องการจะหาเงินหาทองมาสร้างตัวแต่ถ้าว่าในเมื่อเธอต้องทำบุญ ก็ต้องเชือดเนื้อเถือหนังของเธอเลือดออกโชคสมมติเอาเอามาทำบุญก็เกรงว่าเธอจะลำบากแต่ว่าทุกคนก็พร้อมบอกยอมรับก่าตั้งใจทำบุญจริงก็ดีใจยังได้เตือนว่าการทำบุญทำแต่พอควรอย่าให้หนักเกินไปจะเดือดร้อนภายหลังต่อมาเธอขอรัฒนาไปอเมริกา ช้เวลาสามปีผมก็มันไม่ค่อยสบายเอยตัดสินใจว่า2526พฤษภาคุาไปแน่ <c oughs> ตอนนั้นก็ยกขยงกันไปประมาณ28คนอย่างน้อยก็อย่างน้อยก็สนา2้2ยี่เจ็ดยนกขยงไป43คนที่ไปไม่ได้เที่ยวกัน โอกาสจะเที่ยวไม่มีไปมุ่งอย่างเดียวคือธรรมะ <c oughs> รวมความผมตั้งใจเป็ดไปปล่อยที่อเมริกาเป็ดคือผมคือความรู้เป็ดๆเดนี่ยเอาไปปล่อยที่ประเทศอเมริกาการไปปีที่แล้วทัวเขาจัดให้ทัวจัดเขาก็ไปแวะฮ่องกงเออวอโทษเขาก็ไปแวะฮาวายก่อน <c oughs> นั่งเครื่องไปฮาวายนี่ไม่รู้วมันมืดเมอไรออกชาตจากไทเปค่ําไปสิงคโปร์ก่อนออกจากถึงสิงคโปร์เปลี่ยนเครื่องก็ไปไทเปไทเปเริ่มค่ําไฟฟ้าสลัวสลัวออกชาดจากไทเปมุ่งหน้าตรงไปฮาวายเครื่องบินไปได้หน่อยเดียว เวลาหยิบนาฬิกาขึ้นมาตีสองของประเทศไทยเห็นแสงสว่างมันสอดมาข้างๆเครื่องบินอะไรกันแน่ลองเปิดหน้าต่างดูแสงพระอาทิตย์ตายจริงมันสว่างตั้งแต่ตีสองประเดี๋ยวเดียวเขาอาหารมาเสริรฟก็ต้องกินก็ต้องใช้เวลาที่มันสว่างที่ไหนกินที่ไหนเขาเรียงมาอะไรกินที่นั่น ่ะไปถือว่ายัางตีสองกินยังไงพระพุทธเจ้ามาจะบอกตีสองพระพุทธเจ้าบอกแสงอาทิตย์ขึ้นอารมณ์ที่สองขึ้นแล้วก็กินได้นี่แสงอาทิตย์สว่างจ้าไม่ช่ตีสองเป็นที่เท่าไรก็ไม่ทราบก็กินได้พอไปถึงฮาวายขอเล่าลัดๆเขานำไปพักที่พักที่พักก็สบายมีเป็นหน้าที่ของทจะพาเที่ยวนอนเที่ยวนี วันแรกไปถึงก็งงกันไปหมดคนอื่นงงแล้วเป็นงงก็ไม่ทราบไอ้กลางคืนมันเริ่มเป็นกลางวันกลางวันเริ่มเป็นกลางคืนชักจะยุ่งกันใหญ่ผมก็นอนนั่งสิริบาลลือยู่ในห้องพักแต่คอเดียวตอนเย็นด็อกเตอร์ปณญญานุตัลัยเธอก็ไปเช่ารถรถเก๋งกะมเมเช่าวิ่งเที่ยวเธอถามว่าหลวงพ่อไปไหมเขาก็บอกว่าไป ไปแล้ไม่รู้ไปไหนเฮฟัลงวิ่งคืบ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 ,คบไอฮาวายอากาศมันดีขณะที่นั่งไปก็ถามดรปริญญาว่าเออนี่มันยังไงกันแน่ <c oughs> การที่มาคราวนี้เขาช่วยค่าเครื่องบินเธอเธอก็ไม่รับเอาไปคืนในความจริงไม่ใช่สตังของผมะตังเขาญาติโยงแล้วดรปัญญาในีเธอเคยเรียนที่อ,อเมริกา คล่องในประเทศอเมริกามากก็ต้องหาคุณขคล่องไปแล้วก็ได้ประโยชน์ใหญ่จากเธอจริงๆประโยชน์ใหญ่มากการเดินทางก็ดีการพักผ่อนก็อรไรทั้งหมดเป็นภาระของเธอดีจริงๆแม้แต่ติดต่อการเดินทางไปไหนก็ตามรู้สึกว่าเธอคล่องแต่ทุกคนก็ดีแต่ทุกคนเนี่ยเขาไม่ชินก็ไม่ชินจริงๆก็คุณวิรัต อีกคนหนึ่งเพิ่งกลับมาจากอเมริกาเอาจากนั้นก็ยมมียมปริยมปรุงอ,อะไรเซเลนีก็ไม่ทราบนี่เป็นตงนุงเกษตรนีอันนี้เคยเป็นกลุงสนไทยประจำฮ่องกงก็เข้าใจในภาษาต่างประเทศได้ดีกรโรความดรเติตปริญญาเธอมีความคล่องตัวมากเธอก็พาไปเที่ยว นั่งไปก็ถามว่าเขาให้สตางาค่าเครื่องบินทําไมจะไม่รับเธอก็บอกผมจะไม่ต้องรับนะครับหลวงพ่อแล้วก่อนหลวงพ่อจะมาเนี่ยฝรั่งมันจ้างผมให้คนฟ้ายเหตุผลพื้นดินไหวมันมันมาจะเหตุอะไรจะาธรรมชาติไ <c oughs> อ้ธรรมชาติทํายังไงพื้นดินจึงไหว <c oughs> ก็ถามเธอว่าความจริงนี่ผมก็ไม่รู้จริงๆเหมือนกัน เรื่องแผ่นดินไหวพระเจ้าตัดไปแปดอย่างแต้กฎขอนธรรมชาติมันมีอยู่แต่ธรรมชาติมันทํายังไงแผ่นดินจึงไหวอย่าลืมว่าแผ่นดินน่ะไม่ใช่กระต๊อบนะครับกระต๊อบลมพัดมาไหวได้แผ่นดินมันใหญ่มันหนักเหลือเกินมันไหวเพราะอะไรเธอก็บอกว่าเหตุจริงๆมันเป็นอย่างนี้ครับแต่ว่าข้อมูลละเอียดยังไม่ทราบคือว่าแผ่นดินเนี่ย มันมีการแยกตัวเป็นร่องภายในแล้วก็มีลมเกิดขึ้นเป็นดินไหวก็พูดกันน้อยท่านี้ไม่ทำอะไรอีก <c oughs> ต่อไปก็คุยเรื่องอื่นไปผมก็ไม่ติดใจเรื่องพ่นดินไหวรู้ไปแล้วก็แข่นั้นรู้ไปแล้วผมจะไม่แก่มผมก็แก่ทุกวันรู้แล้วผมจะไม่ตายแลย้วผมก็ตายผมก็ต้องห่วงผม ผวว่ากาลังใจของผมดีแลอเลวขนาดไหนไม่ยากไปนรกรละไปสวรรค์กันแน่แท่นี้เองที่ห่วงจริงๆห่วงตัวเองหลังจากการเที่ยวแล้วก็าค่าหน่อยก็กลับยังชอบฮาวายว่าเขามีภูเขาเป็นที่อาศัยบ้านกขาปลูกม้กคืนไปฟ้าสว่างเพิ่บสวยงามมากแล้วหนักใจอยู่นิดว่าไอ้คนบนยอดเขาไม่กินน้ําที่ไหน ในกรุงเทพเราอยู่พื้นดินแท้ๆน้ำยังไม่ค่อยจะมีกินไม่ไม่ไมสะดวกแต่นั่นที่ฮาวายไปเกิดไปตั้งบ้านอยู่เขาแกจะต้องกินลมยังไงอันนี้ผมไม่ทราบแต่เข้าใจว่าฝรั่งเขาไม่กินลมเขาต้องกินน้ำเป็นนะว่าเรื่องนี้ไม่ต้องคิดกลับมาที่ที่พักเห็นในห้องก็มีโทรทัศน์มองดูรายการไม่รายการข่าว ก็เราเปิดโทรทัศน์ดูผมไม่รู้ภาษาฝรั่งกับเขาผมเ,เห็นภาพก็นนั่งเดาเล่นโกโ้กมันเพลินดีพอจบข่าวก็ปิดพระลูกตาผมเวลานี้มันเสียจะแล้วถ้าดูเราคนละครมันมองไม่ค่อยเห็นมันเห็นชัดแต่ข่าวเท่านั้นเองถ้าข่าวนี่เห็นชัดจริงๆก็รวมความว่ามาถึงการเวลา จะนอนพรนนอนลงไปตามปกติของพระเวลายันนอนทำยังไงก็ทราบกันอยู่แล้วยังไม่นอนนึกเน้นนอนก็มีคติคล้ายคลึงกันนั่นก็คือทำจิตให้เป็นสุขก่อนพอนอนจับอนาปานุสติรเริ่มจับลมปื้อเดี๋ยวให้ใจเข้าไม่ทันให้ใจออก เห็นภาพพระพุทธเจ้าท่านมายืนดังงานใกล้ๆคงหนาสวยงามมากในภาพทรงแย้มพระโอษฐ์อันนี้ใครจะหาผมบาปภาพก็ตามใจพระพุทธเจ้าภาพพระเจ้ามันชอบบาปถ้าบายให้พระเจ้าผมอยากบาปตลอดทุกวินาทีของชีวิตที่ผ่านที่ทรงอยู่แล้วก็ด้ยินเสียงท่านถาม ว่าเธอสงสัยเรื่องผ่นินไหวหรือก็กราบทูลให้ทรงทราบว่าสงสัยพระพุทธ้าคา่ะถ้าบอกว่าสงสัยทำไมจะไม่ถามก็ตอบกับนว่าย่าเห็นว่ามันเป็นเรื่องของโลกไม่เป็นสาระมันเป็นการสารแห่งธรรมก็ไม่กล้าถามแล้วก็ไม่กล้าจะยุย่งเรียกว่าจิตจะวุ่นวาย่าน <c oughs> ก็บอกไม่เป็นไรมันเป็นสาระไม่ใช่ไรสาระ ท่านไม่ได้บอกท่านบอกอถ้าอยากจะรู้ก็ตามฉันมาตอนนี้ในเรื่องแวบเดียวลงไปใต้ดินเลยไปเห็นพ่นดินมันเป็นร่องใหญ่โอ้โหจะว่าเป็นแม่น้ํานี่ไม่ใช่แล้วบางจุดมันกว้างแบบทะเลน้อยๆไอ้ทะเลใหญ่ๆเขากว้างเอาเท่าไหร่ก็ไม่รู้คือศูนย์ที่กว้างที่ห่างจริงๆมันเป็นใหม่ๆ บางทีถึงเจ็ดไมลก็มีกว่าก็มีกว้างมันก็เป็นล่องลึกเอยไปผมก็ตามในในความรู้สึกว่าตามท่านไปเรื่อยเป็นรอบโลกไอ้รอยแตกข้ามดินเนี่ยมันรอบโลกจริงๆริงในก็ในรอยแตกข้ามดินนี้มองดูพื้นดินข้างใต้มันเหมือนกับดินผสมน้าเป็นโคลอนอยู่มันเดือดปุด ปดปวดปดก็เลยบอกว่าพันดินจริงๆข้างล่างมันแตกแตกแยกกันอย่างนี้ร่องมันใหญ่มากแต่ความเป็นพันดินไว้ก็จะเหตุนี้นี่ด็อกเตอร์ปัญญาเธอพูดว่าเท่านี้ผมก็ทิ้งเท่านี้เมื่อทิ้งเท่านี้มันก็เป็นพอดีกลับถ้ากลับจากวันนั้นวันนี้ก็ต้องไปเหมือนกันทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเวลา สัญญาณสองเครื่องบอกเวลาปรากฏวันเลิกเถอะก็ต้องขอลาก่อได้ฟังประการคัดเสหน้าขอความสุขสวัสดิ์วิพัฒนามงคลสมบูรณ์พุผลจงมีเดีบันดาเทอพุทธสาสนิกชนเลือเพื่อนพิสุทธิ์สัมเนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี